โอ้ย มาหาชมเฮือนชมซานคนก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดีสบายดียามมื้อแลง มื้อนี้ตั้งแต่บ่ได้เฮ็ดหยัง จับแต่กล้องเด้ <laughs> คันพอว่างแล้วก็จับแต่กล้องลงช่องนั่นช่องนี่ได้ ข่อยได้พี่น้องเอ้ย มาหาน้องสาวก่อน มาชมผลงานผัวข่อยก่อนเด้อ แล้วก็สิมาถามอัน เพิ่นซื้อไดนะ เบิดหลายปานใด
ไดส่งฮะ
จ้า
มันเว้า 5,900 แล้วสิเฮาต่อเอาเหลือ 5,300
เออ 5,300 บ่ อย่างดีบ่นี่
เออ รับประกันให้ 5 ปี
เออ ไปไปไป ย่างไปชม ย่างไปชม
สบายดีกว่าเลย
คืองามแท้วะ สบายดี เข้ามาใกล้ๆ ก็งามแท้เนาะ
งามบ่
โอ้ย เพิ่นแต่งหน้าแต่งตาได้เดียวนี่
เอาลูกให้แล้วก็ฟ้าวอาบน้ำแล้ว ฟ้าวแต่งหน้าแล้ว มืดๆ เฮ็ดเป็นลูก
เพิ่นแต่งหน้าแต่งตาสวยได้
มื้ออื่นนี่แหละจะให้ผัวเมียทั้งข้างเฮือน
เออ เมี้ยนซะ
ทั้งข้างมื้อนี้ ทั้งข้างมื้อนั้น มื้ออื่น เมี้ยนในเฮือนแล้ว
ใส่โลด
ใช่ บางทีเขาก็จ่มคือเจ้าแล้วอ้น แต่เขาบ่ได้จ่มออกสื่อ
กูละจ่มเบิด กูสไลด์จ่ม เพราะว่าจ่มมันจ่มหลังกล้องก็จ่มแล้ว ก็บ่มีปฏิกิริยาแนวใดนะ ฟาดหน้ากล้องโลดบาดนี่
จ่มหลายแล้วเจ้าฮักข่อยอยู่บ่วะ อ้าว ก็ฮักหั้นแหละ บ่ฮักก็ได้ แนวใดมันจบมันงาม บ่จะให้เจ้าเฮ็ดก็จ่มหั้นแหละ ขบวน
ซอยกันและอยู่นำกันเฮ้ย
เอ้า อันนั้นข้อยก็อยากเฮ็ด อันนี้ข้อยก็อยากเฮ็ด
อ้าว ต้องนำก้นข่อยมาเด้อพี่น้อง ลูกชายข่อย
ปีกแก่ใส่ก็บ่สน
บ่สนใจ บ่สนใจแล้ว ตาเมฆนำก้นมา เด้ใบเตยก็ตัดถิ่มมาแต่พุ่นแหละ แล้วมาให้อ้นน้อยปลูกนำ โอ้ คักอีหลีใดนี่อ้นเอ้ย อยากได้คือกัน หากมาแล้วก่อน รอก่อน
เขาอยากได้ตัวคักตัวแท้นี่ประกันตัวนั้นนะครับ ประกัน 10 ปลายปีตัวนั้น 9,500
รอบนี้แล้วเอ้ยสิเกาะอันนั้นน่ะ ตัวหน้าเฮือนห้องอีแม่หั่น มันฝนมันตก ก็เลยบ่ได้ดอก เป็นได้งามบ่ ผัวข่อยเฮ็ดนี่ถามแหน่ คักอยู่บ่ แจบมกแจบใจอยู่บ่
คักแจบมกแจบใจ
มา
คักแล้ว
ถืกใจอยู่เนาะ มีหม่องติหม่องหิอยู่บ่
บ่มีบ่ติ
บ่มีบ่อนติบ่ ตัวอยากกินน้ำ อันนี้สาวอ้นแกะนี่
เอาจอก
เออ เออ มา มา เบิ่ง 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 แม่เปิดก่อน แม่เปิดก่อน อ้าว มันขว่ำอะไรลูก
นี่แต่กระบะมันหิวน้ำ อ้าย
หิวน้ำ
หิวน้ำแฮง
งามเลยเนาะ ถืกใจเลยเนาะ
งามแล้ว ถืกใจ
เออ อันนี้ก็หาสั้นมาใส่เครื่องปรุงเครื่องปิ้งนี่กะ
บางทีก็สิใส่แบบนี้แล้ว
ฝุ่นได้ๆ อ้นเด้อ ถ้วยที่อะนะ คันว่างนี่ก็ซื้ออันนั้นต้นนี่ เขาปิดฝาน่ะก็ดีได้ เด้ งามเลยเด้ คุณสามีผัวข่อยเฮ็ด เขาก็คุมพอแฮงพี่น้องเอ้ย เออ ข่อยอยากได้แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาคือบ่ไหลสั่น
อ้าว ยังบ่ได้ใส่ได
เออ
ยังบ่ได้ต่อมา ใส่ไดส่งแล้วก็เปิดได้เลยแหละ
เออ แม่นแหละ
น้ำยังบ่ได้
เพราะว่าบ่แม่นแผนกของลาวเด้เนาะ เบิดแล้วแผนกลาวนะ
เอ้ย แผนกของลาวก็เฮ็ดอันนี้แหละ กับให้ลาวมาเจาะอันนี้ให้
เจาะหยัง
เจาะอันนี้
เป็นอะไร เป็นอะไร เครียด เครียดมาปะ เอากินน้ำ กินน้ำจังเซาเครียด
เจาะอันนี้ สองบ่อนนี่นะ ให้เพิ่น 400,000
ฮะ
กับอันต่ออันนี้
เอา ปาโต หากันซื่อๆ ก็บ่ได้แล้ว ให้แล้ว ให้แล้ว
จนกาย มีแต่เจ้าคืนเฮาบาดนี้
กายแล้วบ่ กายหลายแท้บ่
กายเป็นล้าน
โห มันไปเบิกอีหยังแน่นะ เออ บัดแล้วก็สิให้ บ่จังอันบวกลบคูณหารมา กิ้ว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 
อันนี้มันธรรมดาอยู่แล้ว เราเจาะเราต่อนี่ แล้วมันเป็นเวียกของเราอยู่แล้ว เรามาเจาะมาต่อให้ แม่นแล้ววะ มาเจาะมาต่อนี่
อันนี้แหละเพิ่มบ่ตัวนี้ฮะ
เออ เท่าเราตั้ง
เอาคือบ่อุดให้ซะ
ตั้งหาตังซอยลาว ตั้งหาตังซอยเด้อ เฮ็ดให้เฮาแหน่ เจาะเฮาแหน่ แล้วเฮาสิให้เพิ่มตัวนี้ต่างหากกับวางท่อให้เฮา แต่ท่อตัวเฮาวางเอง
แล้วแล้วบ่ ต่อใส่เรียบร้อยเบิดแล้ว เออ ตู้ซักผ้าเอาเข้ามาอยู่นี่แหละมันจังปลอดภัย เพราะว่าขโมยกระโจนหลายเนาะพี่น้อง ขโมยกระโจน อ้าว ขโมยได้ลูก ถอดเกิบให้น้องไว้เฮือนเขาสิเปื้อน เขาเช็ดเขาถูเรียบร้อยแล้ว ถอดเกิบด่วนๆ
อันนี้นะ แต่ว่าถ้ามีแท่งน้ำใส่ได้เลย
เออ เอาไว้ล้างมือทางในเฮือนในซาน มันคักแล้วนะ มันเพอร์เฟกต์แล้วนะ มันเฟกเฟกเฟอร์เฟอร์ มันเพอร์เฟกต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เหลือแต่อันนั้นเนาะ อันน่ะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เฮือนเนาะ โซฟาเด้อพี่น้องเด้อ โซฟาตู้โซ่แบบนั้นซะแล้ว ตั้งโทรทัศน์จอแบนใหญ่
มีเงินผู้ใดจะซื้อเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป
ๆ เออนี่ก็ถ่านแล้วก็คนมากองไว้อยู่นี้
ถ่านน่ะบ่เผาคนทาสีซะก่อนตัวไหนทาสีมันจะค้นออกอีก ก็เลยว่าเออ
แล้วก็ซื้อกระต่าได้ถ่านมันกระต่าใส่ถ่านคือของเอื้อยนั่นเอาเข้านี่ได้เลยของเจ้านะ ของเอื้อยน่ะมันบ่อันนั่นมันเอาเข้าบ่ได้ สะอาดและระเบียบเรียบร้อย เอ้ยดีใจนำ ผู้รักผู้ใหญ่ซอยเหลือ ดีกว่าบ่มีคนซอย มีคนซอยก็ถามว่าสิได้บ่ก็สิได้อยู่ดอกแต่มันก็สิช้าเนาะ
จักยามใดปีใดหั่นแหละ นั่นล่ะว่า
โอ้ยเฮาก็สิได้อยู่แต่ว่ามันก็สิช้าเอาแต่ว่านั่นนี่ซะ
จักปีใด สิได้ก็จักยามใด
งามแล้วใส่แล้วบ่เตานี่
ยังบ่ทันใส่
ปลาตัวใส่โลด <laughs> เออ
บอกให้ผัวเฮาดังไผมื้อเช้านี่เพิ่นไปนึ่งไปดังเฮาม้างถิ่มแล้วเตา
ใส่โลด โอ้ยอยากได้ใดนำเด้เนาะข่อยพะอยากอันนี้แปลงอันนี้ อยากแปลงอันอยากมุงหลังคาทางหลังหั่น ยามผ้ายามพ้นแหละมีหมองตากผ้าตากหยังหั้นนะ
อืม
เพราะว่าไดข่อยมันเพแล้วพี่น้องข่อยซื้อถึกๆได้ไดข่อยนะ2,500แต่ข้าวนั่นเนาะ แต่ข้าวเฮ็ดเฮือนพุ่นแหละ
เดี๋ยวนี้ 3,000ปลายเดี๋ยวนี้
แล้วก็น้ำอุ่นน่ะจนบ่ได้ใช้เพราะว่ามันนั่นนะ
ได้ของเจ้าค่ะคือว่า พันปลายเลยโอน
2,500เอ้ยซื้อนะ
พันปลายในห้างมันน่ะ
จักเออก็บ่ฮู้โอ้ยเออก็อยากได้แบบคือของโตนี่แหละสิซื้อแบบนี้แหละบัดนี้
1,800 1,800
เพื่อให้มันทนเนาะ
โอ้มันก็หับประกันให้เฮา5 ปี
คือสิทนอยู่ดอกอันนี้
หับไปแต่นี่ไปฮอด5
ซื
ปีพอดีลูกเฮากัน
้อแนวอื่นก็ยังซื้อเว้ยซื้อเครื่องเข้าเฮือน
ลูกเฮาก็ใหญ่
ซื้อเบียร์กินก็ยังซื้อเนาะพี่น้อง เบิดเป็นถุงแล้วเบิดสองกระสอบแล้ว
กระสอบเบียร์บ่
เออ น้ำกระท่อมเข้ามาอีกได้บาทนี่ หนักหนาบาทนี่
แม่ยังก็ที่เจ้าเอิ้นน่ะ
ฮะเอาใบพลังใบ
เออบ่ พลังใบเป็นใบพลัง พลังใบว่ะแม่นยังพลังใบโอ้ยก็น้ำกระท่อมแล้วว่ะหัว
เออพลังใบ คันเบียร์กับโออิชิ
อ่า
ต้องมีพลังใบผสมได้เดี๋ยวนี้กินเบียร์ซื่อๆก็บ่แล้วบาทนี่แห้งนักหนา น้ำก้นแม่มาสองพระองค์นี่ก็โพดแหละ
อันนี้สิหามเข้าไปไว้ใน
โอ้แน่นอนแหละเจ้าสิมาตั้งอยู่นี่บ่
สร้างสิมาติดตั้งให้มื้อนี้แล้วโทรหาแล้ว
เท่าใดเท่าใดเท่าใดติดตั้งนะ
เขาเอาน้ำ300
เอาคือถือแถวอ้น
บ่แม่น300เขาเอาน้ำมันทั้งอันได้โซอันทั้งสองอันน่ะ500 บาท300,000ค่ะว่ะเป็นเงินกีบไป300,000ก็ได้ว่ะ
ทางน้ำอุ่นนะ ของเอื้อยน่ะพันกว่าผู้ใด
ถ้าเบิ่งให้เขามาวันอื่นนี่เจ้าอันนั้นโลด จะมาเบิ่งโลด
ว้าย คันถืกนั่นน่ะเอื้อยก็อยากเอามาคือกันได้เฮ้ย
เออ
อันนี้หาโตเขาอยู่แล้วว่าติดตั้งน้ำอุ่นเอื้อยน่ะ เป็นพันผู้
เบอร์โทรเขาก็ได้แหละ
คันถืกนั่นน่ะมันพออันอยู่ พอนั่นแหละ สร้างไฟโดยตรงบ่
พวกอยู่ในห้างขายนี่แหละ อุปกรณ์ไฟฟ้านี่แหละ เขาเคยไปต่อไปหยัง เขาเฮ็ดเป็น เขาฮู้ระบบมัน
เออ เจ้าซื้อฮ้านใดนี่ ซื้อฮ้านใด
เขาเฮ็ดบ่เป็นแล้วเจ้าอย่าเด้อ อย่ามันไหม้มันช็อตเขาว่า
แนวมันได้เครื่องไฟฟ้านี่ ต้องคนเป็นไฟคักแน่ได้
เขาก็บอกอยู่
ผัวเอื้อยมันบ่เป็น
อ้ายข้อยเป็นบ่ ตอบเขาตอนซื้อมา อ้ายข้อยสิเฮ็ดว่าอ้ายข้อยเป็นบ่
มาเคยบ่ได้เป็นได้
ถ้าช่างเป็ดบัดนี้ ช่าง
บ่ บ่ บ่
บ่ได้ก็เลยอย่า
กะน่าบ่ฮู้เกี่ยวกับไฟเด้อ คันเรื่องปูนละฮู้อะนะ
ก็เลยอย่า ก็เลยบ่ได้เอาลาว บัดนี้เลยสิเอาช่างนี่ บัดนี้ไอ้เต้ก็ค่าเดินท่อนี่มัน
โอ้ย สิเอาคือกับบัดนี้เนาะพี่น้อง ไดนี่ ไดข่อยมันเพ เด็กน้อยบ่ได้อาบน้ำอุ่น ข่อยพาอาบน้ำเย็นอยู่ตลอดตลอดหนาวกะ แต่ว่ามันได
ได้น้ำอุ่นแล้วเฮาก็ ลูกเฮาก็บ่ได้ต้มน้ำอาบแล้วบัดนี้ อาบเป็ดเปิดน้ำอุ่นมันอาบเอาลูกก็ได้
ไดใหม่ๆมันก็อุ่นเด้ออด
ฮะ บ่ อันนี้ มันเว้าว่า ของไทยมันรับประกันปีหนึ่ง
อันนี้สิต่อไปใช้ อันนี้ซื้อมาหลาย
แล้วมันได้ต่อเลย มันเหลือ ไปคืนเขา
ป๊าด คืนก็ได้บ่
เอาไปคืนเขา เอาฮ้านลุงเจ้าของ
เออ
แล้วบอกขนไปก่อนเต้ ขนไปก่อน ถ้าเหลือจะเอามาส่งคืน
เออ แม่นละฮ้านพี่น้องตัวเอง ได้อยู่
เราก็ยังว่าสบายอยู่ ลูกเงินเราง่าย
ใครแต่ญาติพี่น้องโตก็มีแต่คนมีๆเนาะ ไปหา
มีมันก็ครอบครัวไปครอบครัว
ก็แม่นอยู่ เฮาก็ไปเอานำเขาก็ยังว่าพี่น้องเอง
เขาให้ติดหนี้ว่าซั่นซะ บ่แม่นพี่น้องเขาก็บ่ให้ติด
เอาติดหนี้เอาบ่นะ
เอาติดหนี้ระเบิดนี่ อันนี้มันบ่แม่นได้ อันนี้ฮ้านจีนอยู่ตลาด
โอ้ย เงินสิออกแล้วล่ะ วันจันทร์นี้ วันจันทร์วันที่ 22 ปกติวันที่ 23 ได้ อ้น พังมึงเด้อ บ่วันจันทร์กับวันอังคารเด้อ
วันจันทร์นั่นแหละ
<laughs> วันจันทร์นั่นแหละ
วันจันทร์นั่นแหละ
เอาไปแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็มาคอยขี้แขวนำอ้นน้อย ไปก่อนจ้า โอ้ย สิซื้อไดส่งคือเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข่อย
เอาก็ซื้อแล้วมื้ออื่นเงินออก
บ่ ข่อยสิเฮ็ดแนวอื่นอยู่
บ่
ใจดี
อันนี้ฮะ มันหาเอาขึ้นไปติดตั้งอยู่เทิงนำกันก็ได้ ช่างเขาเว้า โทรหาบ่ติด ช่างสิมาอันเฮ็ดให้
เออ ตั้งอยู่เทิงก็ได้ มันกว้างอยู่
ตั้งอยู่เทิง
เอา ลาแน่ลุง
คลิปนี้น้องโลกขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่อ้นหน่อยด้วยจ้า บ๊ายบาย